มีพระที่สุดยอดจริงๆของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับซึ่งเป็นพระที่พิมพ์เล็กสวยแล้วก็มี ความคมชัดเจนนะครับเพราะว่าพระนั้นถูกพิมพ์ถูกทีเดียวนะครับกับพระองค์นี้ก็ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นทุกท่านนั้นยังไม่เคยได้พบเจอเลยนะครับพระอย่างนี้เขาเรียกว่าพระปิดตาพิมพ์ตะพาบเล็กนะครับพิมพ์ตะพาบเล็กนี้จะมีลักษณะแบบ นั่ง ไขว้ขากันทีเดียวนะครับแล้วก็มาดูพิจารณาในการที่ว่าลงรักนะครับรักนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับชันรงค์ที่เขาไว้สำหรับยาเรือนะครับก็เป็น ยาง ที่ชนิดหนึ่งนะครับมาผสมเป็นมวลสารของหลวงปู่เอี่ยมทีเดียวนะครับนี่ก็ บางครั้งก็ทุกท่านจะค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่าหลวงปู่เอี่ยมนั้นมวลสารก็ มีมากมายนะครับก็รวมเป็นชนิดเดียวกันก็จะพูดสั้นๆว่ามวลสารก็ ครบร้อยแปดทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างมากเพราะว่าพระหลวงปู่เอี่ยมนั้นซึ่งจะ บางท่านนั้นจะแสวงหานั้นซึ่งจะหาได้ยากทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นพระที่ยอดนิยมทีเดียวเป็นพระปิดตา องค์เล็กนะครับพิมพ์ ตะพาบนะครับนี่ก็ดูทรงก่อนนะครับดูเนื้อของพระที่แท้จริงเห็นไหมครับว่าพระนี้นั้น เวลาเห็น ลง รัก อย่างนี้ท่านก็คงจะดูลำบากนะครับเขาเรียกว่าชันรงค์ยาเรือนะครับ เป็นมวลสารของหลวงปู่เอี่ยมก็ เกิดความเก่าเวลาเกิดความเก่านั้นสภาพของชันรงค์นั้นจะเห็นว่าพุกพอง เห็นไหมครับเป็นจุดๆระเบิดขึ้นนะครับเพราะว่าเนื้อพระนั้นได้อายุที่แท้จริง องค์นี้นั้น จะมีลักษณะ ให้ดูอย่างชัดๆกัน เวลาพระปิดตานั้นเห็นไหมครับว่าทรงนั้นรูปพิมพ์นั้นก็ชัดทีเดียวแล้วก็ จะเห็นว่า เนื้อจะเก่าจะจัดทีเดียว นี้ทรงปิดตาจำจำไว้นะครับว่าทรงพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนั้นซึ่งจะ มี หลายอย่างที่ทุกท่านนั้นดูกันพิจารณาดูที่หลักความเป็นจริงนะครับนี่ก็พิมพ์ตะพาบเล็กนี่ก็ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างนั้นจะเห็นว่าเนื้อของพระนั้นก็เห็นนะครับ นี่ก็ให้พิจารณาด้านหน้าก่อนแล้วก็มาดูช่วงนั่ง ไขว้ ขานะครับเห็นไหมครับว่าขานั้นเป็นรูปทรงทีเดียวลักษณะของพระนั้นจะได้อย่างชัดเจนทีเดียวนี่ก็รูปขา จะเห็นรอย นิ้วขาอีกทีเดียวนี่ก็ช่วงท้องของหลวงปู่เอี่ยมนั้นจะมีความลึกนะครับความลึกเพราะว่าเป็นพระที่องค์เล็กๆนะครับองค์เล็กๆแล้วก็ สวยนะครับองค์นี้มีความสวยงามทีเดียวนะครับก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแนวข้างกันดีๆนะครับเห็นไหมครับ ข้างนี้ ชัดทีเดียวกับองค์นี้แล้วก็ลักษณะด้านล่างนั้นอยากให้ทุกท่านดูเนื้อ ด้านล่างกันด้วยเห็นไหมครับเนื้อด้านล่าง ก็มี ลงชันรงค์ด้วยแล้วก็มีทองเห็นไหมครับว่าทองนั้นเปลี่ยนสภาพไปกับ ชันรงค์ทีเดียวก็เหี่ยวย่น นะครับความย่นนี้ทุกอย่างนั้นทุกท่านนั้นจะพิจารณา ความเหี่ยวย่นไม่พอต้องพิจารณาที่เนื้อทองด้วยอยู่ช่วงท้องหลวงปู่เอี่ยมเห็นไหมครับว่าทองนั้น สีนั้นซีดทีเดียวกับซีดเพราะว่า พระนั้นได้อายุก็ต้องมีความซีดอยู่แล้วทีนี้ก็มาดูข้างกันลักษณะข้างๆกัน นี่ก็ ดู ด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างนั้นทรงของพระนั้น จะบิดเบี้ยว ไปตามสภาพพระทีเดียวเห็นไหมครับ ทางนี้นั้น ขอบข้างนั้นจะติดตรงหัวเข่านะครับสังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆแล้วก็มาดูฝั่งนี้กันนะครับ นะครับฝั่งนี้ ราก็ขึ้นให้เห็นด้วยแล้วก็ดูฝั่งนี้นั้นจะห่างนะครับปีกจะห่างออกจากหัวเข่าจำทรงจำพิมพ์ไว้นะครับจำทรงไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าพระนี้ทุกอย่างนั้นต้อง ต้องคมต้องชัดนะครับพิมพ์เพราะว่า พระปิดตานั้นบางครั้งท่านก็ต้องมาพิจารณาที่หลักการที่เนื้อของพระที่แท้จริงนะครับเนื้อของพระที่แท้จริงนั้นจะบ่งบอกให้เห็นสภาพ การเวลาของเนื้อหาพระนะครับนี่ก็ดูนะครับด้านหน้าทีนี้ก็มาดูด้านหลังกันด้านหลังนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือ นี้ด้านหน้า ทำไมเขาเรียกว่าพิมพ์ตะภาพ เพราะว่าถ้ากลับหัว พูดผิดนะครับขออภัยถ้าว่ากลับหน้าลงอย่างนี้จะเห็นทรงลักษณะของพระที่แท้จริงเลย ครับจะเหมือนตะภาพทีเดียว นี่ก็มาดูด้านหลังกันเลย ดูด้านหลังนั้นจะเห็นเนื้อเลยเห็นไหมครับว่าเนื้อของพระนั้น ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถึงจะบ่งบอกอายุได้ว่าพระอายุนั้นอายุนานเท่าไหร่ ก็เอาเนื้อพระองค์นี้มาเปรียบเทียบดู ครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องคมต้องชัดกับเนื้อหาที่แท้จริงเห็นไหมครับว่าฝั่งนี้ผมให้ดูนั้นคือยังไม่ได้ให้ดูทั่วๆตอนนี้ก็ให้ดูทั่วๆแล้วก็จะให้ดูช้าๆเพื่อทุกท่านนั้นจะเห็น สภาพการเปลี่ยนแปลงของ ชันรงค์ที่ลงไปกับเนื้อพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ครับสิ่งที่ท่านเห็นนั้นท่านก็ได้รู้แล้วนะครับว่า เนื้อเหี่ยวจริงย่นจริงแล้วก็เนื้อหาก็ชัดเจนทีเดียวกับองค์นี้องค์นี้นั้นท่านจะพิจารณาได้ง่ายมากนะครับได้ง่ายมากทีเดียวเพราะว่า ด้านหลังนั้นให้ดู ได้หลายอย่างทีเดียวด้านหลังเห็นไหมครับ ดูนะครับ จะมี น้ำมันตั้งอิ้ว ออกมาด้านนอกทีเดียวแล้วก็ สภาพพระนั้นเห็นไหมครับ ยุบ นะครับยุบแยกนะครับ ยุบแยกย่น นะครับชัดเลยองค์นี้ชัดทีเดียวเลยทีนี้ดูแนวข้างๆก่อนนะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ตะพาบ เล็กนั้นจะหาได้ยากมากทีเดียวก็ดูพระองค์นี้ก่อนนะครับก่อนทุกท่านนั้นจะไปพบเจอพระแล้วก็เอา พระนี้เปรียบเทียบดูก็ได้นะครับดูหลักความเป็นจริงที่แท้จริงนะครับว่า พระนั้น ต้องเนื้ออย่างไรสภาพอย่างไรก็เปรียบเทียบดูกับองค์นี้ก่อนแล้วก็มา พิจารณาดูที่แท้จริงของพระนะครับก็มา ดูด้านล่างกันนะครับ เห็นไหมครับด้านล่าง สังเกตดูดีๆนะครับเห็นไหมครับ เก่าจริงนะครับแล้วก็เก่าแล้วก็สภาพนี้ยังสมบูรณ์นะครับ ยังสมบูรณ์ที่แท้จริงเลยองค์นี้ก็ ดูรอบๆนะครับดูรอบๆเสร็จแล้วก็บางครั้งท่านนั้นก็อยากเห็นเนื้อกันชัดๆเออ วันนี้ผมก็เอามาให้ดูชัดจริงนะครับองค์นี้ พิมพ์ตะพาบเล็กนี้ชัดมากสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวดูพิมพ์ครับทรงพิมพ์ลักษณะพิมพ์ถูกต้อง ก็ต้อง ชัดด้วยนะครับเนื้อหาของพระนั้นชัด จริงๆกับองค์นี้แล้วก็เอาไป ศึกษาหรือพิจารณาต่อไปนะครับเพื่อทุกท่านนั้นจะได้มีประสบการณ์ความรู้ต่อไปกับพระองค์นี้ต่อไป หรือว่าท่านจะหาเช่าบูชากัน ก็ดูองค์นี้ไว้ก่อนนะครับ